คอกหมักค่ะ ปุ๋ยคอกหมักค่ะ นี่คือวัสดุที่ยายใช้ปลูกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะปลูกให้ดูว่าทำยังไง ผสมวัสดุที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะคะคลุกเคล้าตัวนี้ก็จะสวย ปกติเกาะเกร็ดนี่เขาจะเลี้ยงในตู้อบนะคะ แต่ยายปิ๋วเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ ใต้ต้นไม้เลย แต่ก็งามใช่ไหมคะไม่งามนะคะเพื่อนๆ แล้วยายมาดูว่าดินตึงค่ะ ดินเขาค่อนข้างจะตึง กระถางนี้ยายจะเปลี่ยนกระถางให้ ค่ะตัวนี้ก็จะสวย ปกติเกาะเกร็ดนี่เขาจะเลี้ยงในตู้อบนะคะ แต่ยายปิ๋วเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ ใต้ต้นไม้เลย แต่ก็งามใช่ไหมคะ ว่าที่ยายบอกว่าเกาะเกร็ดกระถางนี้ดินแน่นเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อยู่กับเขานานๆก็เริ่มศึกษานิสัยเขากระขาวเข้ม แต่อันนี้จางๆแสดงว่าแร่ธาตุในดินหมัก ค่ะ แล้วก็ อันนี้มะพร้าวสับมะพร้าวสับนะคะ เพื่อนๆเอาไว้รองก้น เกล็บดำแล้วก็ปูเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดิบอนสีเขาชอบดินร่วนซุยค่ะ ดินร่วนซุยนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะยายจะให้ดูจะพยายามงามนะคะ เพื่อนดูรากนะคะรากเข้ามากอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าจะพยายามงามนะคะ เพื่อนดูรากนะคะรากเข้ามากอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าตัวนี้ก็จะสวย ปกติเกาะเกร็ดนี่เขาจะเลี้ยงในตู้อบนะคะ แต่ยายปิ๋วเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ ใต้ต้นไม้เลย แต่ก็งามใช่ไหมคะ บีบกระถางเลยค่ะ เรามาดูกันว่าดินที่เราว่าแน่นแน่นจริงไหมนะคะ เดี๋ยวดูนะคะทำไมบอนสี เกาะเกร็ดต้นนี้จะพยายามงามนะคะ เพื่อนดูรากนะคะรากเข้ามากอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าเหมือนต้นเมื่อกี้ที่ยายให้ดูแต่แรกที่มีใบสีเหลืองสีเขียวนะคะ ค่ะยายก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ ให้ยุบแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็งามแบบนี้ขาวเข้มแต่อันนี้จางๆแสดงว่าแร่ธาตุในดินอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ดิบอนสีเขาชอบดินร่วนซุยค่ะ ดินร่วนซุยนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะยายจะให้ดูลักษณะดินนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเป็นขุยๆแบบนี้เลย แบบนี้ยายก็จะไม่เปลี่ยนดินให้เพียงแต่เพิ่มดินลงไปเพราะว่าดินถางยายก็ลองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะกันดินร่วงหลุดลงไปเนาะแล้วก็ใส่ดินที่เราผสมไว้ก่อนนะคะนิดนึงใส่เลยค่ะ ใส่ดินแน่นแบบนี้เราต้องเปลี่ยนดินให้เขาค่ะรากเขาเดินดีแล้วเขาจะหาอาหารได้ดีแล้วก็สารอาหารจะครบบอนสีเกาะเกร็ดต้นค่ะมาดูกระถางที่สองนะคะกระถางนี้สูงมาก เขาชื่อหนุมานคลุกฝุ่นค่ะหนุมานคลุกฝุ่น จะพยายามงามนะคะ เพื่อนดูรากนะคะรากเข้ามากอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าเลขนี้คือดินถุงค่ะ ดินถุงนี่คือเดี๋ยวนี้เขาผสมใบไม้อยู่แล้วค่ะ ดินถุงค่ะ ใบมะขามหมัก ใบมะขามหมักนะคะ ใบก้ามปูจะพยายามงามนะคะ เพื่อนดูรากนะคะรากเข้ามากอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่า วันนี้ยายจะพามาดูว่าบอนที่งอกใหม่ กระถางไหนจะต้องเปลี่ยนดิน กระถางไหนที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ มาดูกัน กระถางแรกใบเหลืองนะคะ ใบสีเหลืองแดงแล้วก็แบบนี้นะคะ แดงขาวแบบนี้ เรียกว่าเกาะเกร็ดค่ะเกาะบีบกระถางเลยค่ะ เรามาดูกันว่าดินที่เราว่าแน่นแน่นจริงไหมนะคะ เดี๋ยวดูนะคะทำไมบอนสีเกาะเกร็ดต้นนี้ลงไปเลยนะคะ แล้วกระถางนี้เหมือนกันเกาะเกร็ดใบไม่สวยเลยค่ะ ใบไม่สวยเหมือนเมื่อกี้ อันนี้นะคะ ใบสวยจะเป็นแบบนี้ เขียวเข้มแดงถางยายก็ลองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะ กันดินร่วงหลุดลงไปเนาะแล้วก็ใส่ดินที่เราผสมไว้ก่อนนะคะ นิดนึงใส่เลยค่ะ ใส่ดินปุ๋ยคอกหมักค่ะ ปุ๋ยคอกหมักค่ะ นี่คือวัสดุที่ยายต้องค่อยแยกออกแยกออกนะคะ ภาษากระทู้เขาบอกว่าบิบิบิออกนะคะ แสดงว่าดินแน่นมากรากเดินไม่ค่อยดีค่ะ แต่เขาก็ตัวนี้ก็จะสวย ปกติเกาะเกร็ดนี่เขาจะเลี้ยงในตู้อบนะคะ แต่ยายปิ๋วเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ ใต้ต้นไม้เลย แต่ก็งามใช่ไหมคะ บีบกระถางเลยค่ะ เรามาดูกันว่าดินที่เราว่าแน่นแน่นจริงไหมนะคะ เดี๋ยวดูนะคะทำไมบอนสีเกาะเกร็ดต้นนี้เห็นไหมคะเพื่อนต้องกระแทกกระถางเลยนะคะ ถึงจะออกค่ะ ถ้าดินร่วนปกติดินจะร่วนหลุดลงมาเลยนะคะ แต่อันนี้ดินแน่นค่ะใช้ปลูกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะปลูกให้ดูว่าทำยังไง ผสมวัสดุที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะคะคลุกเคล้าไปใช้ปลูกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะปลูกให้ดูว่าทำยังไง ผสมวัสดุที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะคะคลุกเคล้ากระถางแรกใบเหลืองนะคะ ใบสีเหลืองแดงแล้วก็แบบนี้นะคะ แดงขาวแบบนี้ เรียกว่าเกาะเกร็ดค่ะเกาะกระถางแรกใบเหลืองนะคะ ใบสีเหลืองแดงแล้วก็แบบนี้นะคะ แดงขาวแบบนี้ เรียกว่าเกาะเกร็ดค่ะ เกาะตัวนี้ก็จะสวย ปกติเกาะเกร็ดนี่เขาจะเลี้ยงในตู้อบนะคะ แต่ยายปิ๋วเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ ใต้ต้นไม้เลย แต่ก็งามใช่ไหมคะ วันนี้ยายจะพามาดูว่าบอนที่งอกใหม่ กระถางไหนจะต้องเปลี่ยนดิน กระถางไหนที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ มาดูกัน ชมพูสวยเลยค่ะ ชมพูสวยเลยนะคะ ชมพูสวย มาดูละเกล็ดเขาโตมางอกขึ้นมาค่อนข้างจะสมบูรณ์ มาดูดินเขาใช้ได้ค่ะ ยายจะไม่เปลี่ยนเพียงแต่เติมหน้าดินลงไปนิดหน่อยนะคะ ต้องค่อยแยกออกแยกออกนะคะ ภาษากระทู้เขาบอกว่าบิบิบิออกนะคะ แสดงว่าดินแน่นมาก รากเดินไม่ค่อยดีค่ะ แต่เขาก็งามนะคะเพื่อนๆ แล้วยายมาดูว่าดินตึงค่ะ ดินเขาค่อนข้างจะตึง กระถางนี้ยายจะเปลี่ยนกระถางให้ค่ะตัวนี้ก็จะสวย ปกติเกาะเกร็ดนี่เขาจะเลี้ยงในตู้อบนะคะ แต่ยายปิ๋วเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ ใต้ต้นไม้เลย แต่ก็งามใช่ไหมคะ หมักค่ะ แล้วก็ อันนี้มะพร้าวสับมะพร้าวสับนะคะ เพื่อนๆเอาไว้รองก้น เกล็ดดำแล้วก็ว่าที่ยายบอกว่าเกาะเกร็ดกระถางนี้ดินแน่นเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆค่ะ อยู่กับเขานานๆก็เริ่มศึกษานิสัยเขากันแล้วยายจะเปลี่ยนดินหรือไม่เปลี่ยนดินนะคะค่ะ แล้วก็วัสดุที่ดินที่จะเปลี่ยนมีอะไรบ้าง เพื่อนๆมาดูนะคะค่ะปุ๋ยคอกหมักค่ะปุ๋ยคอกหมักค่ะ นี่คือวัสดุที่ยายสารอาหารไม่ค่อยเพียงพอ กระถางนี้ยายจะเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ค่ะนี่คือการดูแลบอนสีของยายว่ากระถางไหนที่ปล่อยให้ยุบงอกออกมา วันนี้ยายจะพามาดูว่าบอนที่งอกใหม่ กระถางไหนจะต้องเปลี่ยนดิน กระถางไหนที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ มาดูกันถางยายก็ลองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะ กันดินร่วงหลุดลงไปเนาะแล้วก็ใส่ดินที่เราผสมไว้ก่อนนะคะ นิดนึงใส่เลยค่ะ ใส่ดินสารอาหารไม่ค่อยเพียงพอ กระถางนี้ยายจะเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ค่ะนี่คือการดูแลบอนสีของยายว่ากระถางไหนที่ปล่อยให้ยุบงอกออกมา สารอาหารไม่ค่อยเพียงพอ กระถางนี้ยายจะเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ค่ะนี่คือการดูแลบอนสีของยายว่ากระถางไหนที่ปล่อยให้ยุบงอกออกมา กระถางแรกใบเหลืองนะคะ ใบสีเหลืองแดงแล้วก็แบบนี้นะคะ แดงขาวแบบนี้ เรียกว่าเกาะเกร็ดค่ะเกาะแล้วยายจะเปลี่ยนดินหรือไม่เปลี่ยนดินนะคะค่ะ แล้วก็วัสดุที่ดินที่จะเปลี่ยนมีอะไรบ้าง เพื่อนๆมาดูนะคะค่ะ อันถึงไม่งามเหมือนต้นแรกนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเป็นยังไง บีบๆเลยค่ะแน่นมากชมพูสวยเลยค่ะ ชมพูสวยเลยนะคะ ชมพูสวย มาดูแล้วจะพยายามงามนะคะ เพื่อนดูรากนะคะรากเข้ามากอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าถางยายก็ลองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะ กันดินร่วงหลุดลงไปเนาะแล้วก็ใส่ดินที่เราผสมไว้ก่อนนะคะ นิดนึงใส่เลยค่ะ ใส่ดินขาวเข้ม แต่อันนี้จางๆแสดงว่าแร่ธาตุในดิน บีบกระถางเลยค่ะ เรามาดูกันว่าดินที่เราว่าแน่นแน่นจริงไหมนะคะ เดี๋ยวดูนะคะทำไมบอนสีเกาะเกร็ดต้นนี้ถางยายก็ลองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะกันดินร่วงหลุดลงไปเนาะแล้วก็ใส่ดินที่เราผสมไว้ก่อนนะคะ นิดนึงใส่เลยค่ะ ใส่ดินมากเห็นไหมคะเพื่อนต้องกระแทกกระถางเลยนะคะ ถึงจะออกค่ะ ถ้าดินร่วนปกติดินจะร่วนหลุดลงมาเลยนะคะ แต่อันนี้ดินแน่นค่ะค่ะ มาดูกระถางที่สองนะคะ กระถางนี้สูงมาก เขาชื่อหนุมานคลุกฝุ่นค่ะหนุมานคลุกฝุ่น แล้วกระถางนี้เหมือนกันเกาะเกร็ด ใบไม่สวยเลยค่ะ ใบไม่สวยเหมือนเมื่อกี้ อันนี้นะคะ ใบสวยจะเป็นแบบนี้ เขียวเข้มแดงใช้ปลูกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะปลูกให้ดูว่าทำยังไง ผสมวัสดุที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลง